อาหารมื้อ เช้าควบเที่ยงครับของ MrHotsia ชื่อเมืองที่เมืองสาวซานนะครับฝั่งตรงข้ามเป็นสถานีผมอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่งตรงข้ามสถานีเลยครับแนะนำให้พักโรงแรมนี้เพิ่งไปเที่ยวบ้านของท่านประธานเหมาเจ๋อตุงกลับมาก็มากินอาหารเที่ยงครับ เที่ยงผสมเช้าครับ มาม่ารสนี้อร่อยจำไว้เลยครับน่าจะหมอเนี่ยครับ รสอร่อยแล้วก็นี่ครับเป็ด เป็ดเขาเรียกว่าเป็นเป็ดแห้งเป็ดย่างปรุงสำเร็จนะครับเอามาลวกไปพร้อมมาม่าเดี๋ยวผมจะลองกินนะครับว่าจะอร่อยหรือเปล่านะครับ ดูครับหน้าตาข้างในเป็นยังไง ก็มื้อง่ายๆแต่ประหยัดนะครับก็ลวกไปพร้อมกันเลยครับ อ๋อใส่กระดาษฟอยล์อย่างดีครับ อ่ะเป็นอย่างนี้อีกเหรอ โอ้ กลิ่นมันออกมาเลยอ่ะ เคยอีกเคยอีก กลิ่นมันดูแล้ว มันอาจจะไม่ work ได้ มันรั่วครับอันนี้ แต่ยังไงก็ต้องกินให้หมดนะ อ๋อเป็นอย่างนี้ครับซีลอยู่ในถุง อีกทีหนึ่ง กลิ่นไม่ประทับใจเท่าไหร่ครับ หืมกลิ่นเหมือนเป็ดเน่าเลยครับ มันเป็นเกล็ดเป็ดเค็มไม่ใช่เหมือนเป็ดที่ผมเคยกินที่แม่สายนะครับซื้อที่นี่ มันคนละอย่างกัน ผมว่าจะไม่กินแล้วครับกลิ่นไม่ประทับใจเลยกลิ่นเหม็นโอ้ครับกลิ่นเหม็นครับ ไม่กิน กินมาม่า
ไม่ work ว่ะ
ผมไม่กินครับผมกินมาม่าใส่ผักแล้วกันครับ
อืม อือหือว่าทิ้งไปเลยดีกว่า
ผมว่าจะทิ้งนะครับทิ้งนะ
อืมอืม
อืม
ทิ้งครับMrHotsiaทิ้งเป็ดตัวครับ
วาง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 ไว้ข้างๆอ่ะเผื่อแม่บ้านเขาไปกิน
ก็มาม่าแล้วกันครับ แต่แล้วกินเป็ดมันติดมือ
หรือว่าซองนี้มันเสียวะ
ไม่รู้เลย
ปกติก็ไม่ไม่เคยเจอแบบนี้นะ
เหรอ
อันนี้มันขึ้นเหมือนขึ้นลาเลยอ่ะ
นี่มันเป็นเป็ดคนละอย่างที่มันเป็ดเค็ม ที่เขาชอบตากแดดกันนะ
มันถึงถูกกว่าใช่ป่ะ
ไม่ถูกเอาแพงกันเลย
นี่ก็สี่ร้อย
ไม่ถึง ผมจิบซื้ออะไรมาเมื่อกี้ผมก็จะซื้อไส้กรอกซื้ออะไรมาไม่ได้ซื้อ
มีเนี่ย
เอามาใส่ผักอะไรเลย
เต้าหู้ แต่มีรสหม่าล่านะ
เต้าหู้หมาล่า
กินได้ป่ะ เหนียวเหนียวนะเหนียวกินเหนียวได้ไหมความดีไหม
ไม่เอากินนี่แล้วกัน เมื่อกี้ข้างล่างมันมีนี่ด้วยมีไส้กรอกมีอะไรด้วยผมซื้อผักมา สุกยังอ่ะเดือดยัง
เดี๋ยวต้องดิด ขอเบรกนิดนึงนะ
อ่า ลวกผักแล้วก็กินมาม่าไปในอันเดียวกันครับ จะหมดแล้วว่า ที่สันชัยยังไม่มีกิน ยังไม่รู้เหรอ เดี๋ยวต้มให้ใหม่นะท่านนะ
ได้เลยครับ
แป๊บเดียว
ไม่มีปัญหา
เพราะว่ามัน ขึ้นขึ้นกัน ก็รอครับ ต้มน้ำให้ พี่ชันชัยเขาหน่อยครับ หิว
ผมว่าผมจะซื้อกระติกแบบนี้กลับ ดูมันเท่ดี มันร้อนเร็วมากอะ
ต้องรอตักก่อนรอแป๊บนึง โอเค รอครับรอมันกินได้น่าสนใจครับ เป็ดเน่าครับ
ผมชอบนะ
เดี๋ยวเราชิมครับ
มัน มอบ้านผมอ่ะ
นะ อาจจะเป็นตระกูลเดียวกัน
โอ้ยมัน
ไม่น้ำเดือดเลยยังเมื่อกี้กดน้ำยัง
ยังไม่กดเพราะว่ามันกดไม่ได้เมื่อกี้ นี่ครับมาม่าจีน ที่โรงแรม รสเนี่ยผมว่า work สุดแล้วครับ แต่เมื่อกี้ซื้อไข่มาแต่ไข่มันขายเป็นแผงแผงละสี่สิบเลยไม่ได้ซื้อมา กินเลยครับจะได้ผอมๆผมกำลังลดความอ้วนพอดี เส้นยังไม่สุก
อากิน อากิน
ไม่ค่อยอร่อย
ก็มันอีกแบบนึง
อะไรอะมาล่า
อืมแต่สะใจเต้าหู้เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้เต้าหู้ รสชาติมันเหมือนเต้าหู้นะมันเหมือนปลามากกว่า
มันอะไรสักอย่าง
โอเคครับผมก็กินต่อแล้วกันครับเยอะสะใจ
สองสองจุดแปดหยวนเองเนี่ย